สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ พอดีการตาเจ็บนิดหน่อยเลยต้องใส่แว่นนะคะ แต่รถของการเนี่ยพิเศษอีกแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเอาใจลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งนี่เลยค่ะ Isuzu MU-X นะคะ คันนี้นะจะเป็นเครื่อง 1.9 DVD นะคะ 1.9 เนี่ยดียังไงนะคะ การต้องบอกเลยค่ะว่า 1.9 ข้อดีของเขาคือ 1 เรื่องประหยัด โอ้โห ประหยัดมากๆเลย 2 อย่างหนึ่งคือภาษีถูกนะคะ ภาษีถูกมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่การเน้นย้ำว่าไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น และเป็นปี 2017 แล้วนะคะ แล้วเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง Blue Power และราคาเนี่ยก็ต้องพิเศษอีกเช่นเคยนะ คันนี้เนี่ยการขายเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น โอ้โห พิเศษมาก ๆ เลย พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์จริง ๆ และเดี๋ยวการพามาดูนะคะว่ารถสวยราคาพิเศษโปรโมชั่นฟรีดาวน์เนี่ยเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะนี่เลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ เหมือนที่เราเรียกกันบรอนซ์เงินนะคะ แต่ในเล่มทะเบียนจะตีเป็นสีเทานะคะ คันนี้จะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ แล้วก็นี่กระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ จะเป็นเครื่อง Blue Power แล้วก็ตัวกระจังหน้าใหม่นะเพราะเป็นปี 2017 แท้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จากที่ดูไฟนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะแม็กนี่ตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กสีเทานะคะ เป็นแม็กสีเงินเลยแม็กแล้วก็ยางนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการให้ดูและคันนี้จะติดสีเดิมนะคะ สีเดิมๆเลยไม่ได้มีการสาดสีสีบางมากๆเลยคันนี้นะคะ นี่แล้วก็คันนี้นะคะ กระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะ บันไดนะคะ มีบันไดครบเลย นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีโครเมียมสำหรับมือจับที่เขียนว่า MU-X เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้สวยมากๆเลย แล้วอย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่านะคะ เด็กๆสามารถนั่งข้างหลังกันได้โดยไม่อึดอัดเลยนะคะ แล้วนี่คันนี้นะคะนี่เลยค่ะ จะมีกล้องหลังนะคะ ครบเลย นี่กล้องหลังนะคะ แล้วก็เวลาเปิดโหเปิดง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่สอดมือเข้าไปปุ๊บ เปิดเลยกระเด้งขึ้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมีscuff plate ที่เขียนว่า Isuzu นะคะ คันนี้ใช้น้อยมากๆ 50,000 โลเท่านั้น ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ แล้วนี่เลยค่ะ ที่วางของที่อะไรหูใหม่จริงๆ คันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวน็อตก็ไม่เคยขยับดูได้เลยนะคะ คันนี้ใหม่มากๆ และที่สำคัญนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังเลยนะเบาะหนัง 7 ที่นั่งนี่ เดี๋ยวการพาไปดูภายในกันเลยค่ะว่าไมล์50,000 โลเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ข้างในที่การบอกโหใหม่มากๆเลยค่ะ ขนาดการใส่แว่นกันแดดยังเห็นเลยนะคะ ว่ามันใหม่มากๆเลย แล้วเบาะนะคะ เขาจะเป็นเบาะแบบเหมือน Coolmax นะคะ พวกนี้คือคุณสมบัติพิเศษของเขาคือจะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วเบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวการนั่งให้ดูเลยนะคะ เอาท่าไหนดี <laughs> นี่เลยนะคะ คันนี้ นี่เลยค่ะโห คือเบาะเวลาถ้ามันสูงไปเราสามารถปรับให้มันลงมาได้ด้วยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้จะมีหน้าจอนะคะ สามารถใส่ CD ได้นะคะ DVD CD ได้หมดนะคะ แล้วนี่จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลย แล้วรุ่นนี้นะคะจะเป็น 1.9 ที่การบอกว่ามันจะค่อนข้างประหยัดเลย แล้วจะเป็น รถขับ 2 นะคะ ไม่ต้องดูแลเพลาขับ 4 ไม่ต้องถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเพลาขับ 4 กันเลยประหยัดอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้เลยใช้ถนัดมากนะคะ แล้วเดี๋ยวการพามาดู book service นะคะ นี่เลยค่ะ คู่มือ book service ครบพร้อมจริงๆ นี่อย่างที่การบอกนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะอันนี้จะเป็น warranty booklet นะคะ ก็คือ book service ของเขานะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าเจ้าของเดิมก็เข้ามาตลอด นี่ไม่เคยเข้ามาไม่พักเลยนะคะ <laughs> คันนี้แล้วก็คู่อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่มือนะคะ นี่เลยค่ะ คู่มือ manual แล้วก็คำแนะนำสำหรับการใช้รถ 1.9 นะคะ นี่ครบเลยค่ะ คันนี้เนี่ยการต้องย้ำเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้าน 100%นะคะ ไม่ใช่รถประมูลหรือรถเช่านะคะ เพราะว่าอุปกรณ์คู่มือ book service กุญแจ 2 ชุดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ยางอะไหล่ครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็นะคะรถเราการันตีก็คือมีการเข้าศูนย์นะคะ แล้วก็ 1 ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม โอนได้ 100%มีเล่ม และคันนี้ยังเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไมล์50,000 โลเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวการพามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สตาร์ท โหเครื่องนิ่มมากๆใครบอกว่า MU-X เครื่องดังไม่จริงเลยค่ะคันนี้เครื่องนิ่มมากๆเลยนี่เลยค่ะไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะคะเดี๋ยวการปรับให้ดู
ปุ่มนั้นครับ ครับอีก
นี่เลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นโห สภาพสวยมากๆเลยนะคะรถคันนี้แล้วก็นี่เลยค่ะที่ปรับกระจกนะคะมีครบเลยลายไม้โอ้โหลายไม้สวยมากๆเลยนะคะเข้ากับสีเบาะสีครีมของรถเลยนี่เลยค่ะหน้าจอก็สามารถเล่น CD DVD ได้ครบเลยนะคะแอร์สามารถปรับได้เลยเกียร์ออโต้อย่างที่การบอกโหคอนโซลอะไรของเขาสวยมากๆเลย แล้วก็นี่นะคะเดี๋ยวการนะคะจะพามาดูว่าข้างหลังนะคะด้านที่คนนั่งเนี่ยกว้างขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะพอได้มาลองนั่งเนี่ยโหบอกเลยค่ะว่าที่ไว้ขาเนี่ยกว้างมากๆเลยคันนี้นะคะแล้วเบาะเนี่ยเบาะอีซูซุเป็นเบาะที่นุ่มมากๆจริงๆค่ะ แล้วหนังเขาเนี่ยดีมากแล้วนั่งเนี่ยกระชับตัวกระชับก้นเรามากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญ ผู้สูงอายุนะคะหรือเด็กๆเนี่ยสามารถนั่งได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าตรงข้างหลังเขาก็จะรับศีรษะนะคะแล้วตรงเบาะเนี่ยจะพอดีเลยนี่เลยค่ะอาจจะสำหรับไว้ของหรือเอาเด็กๆมานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะนี่หรือจะเอากาแฟอะไรโอ้โหคุณหญิงคุณนายได้เลยนะคะคันนี้นี่เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการดูนะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะดูหนังฟังเพลงเนี่ยเราไม่ต้องชะเง้อมองจอข้างหน้าเลยนะคะนี่เลยค่ะ มี2จอบริการเลยนี่เราสามารถดูจอนี้ได้สบายนะคะเด็กที่อยู่ข้างหลังก็สามารถดูจอนี้ได้เลยโอ้โห ไปเที่ยวเขาใหญ่เชียงใหม่นี่ไม่ต้องเช่ารถให้เสียเวลาเอาคันนี้ไปเลยค่ะต้องบอกด้วยว่าทั้งประหยัดนะคะ สามารถบรรทุกคนได้ถึง7ที่นั่งแล้วก็วางสัมภาระได้นะคะแล้วนั่งเนี่ยดูได้เลยค่ะว่าขาการยังเหลืออีกเยอะนะคะสามารถเลื่อนเบาะเลื่อนอะไรได้แล้วเข้าไปแถวที่3ก็สะดวกสบายนะคะคันนี้เหมาะกับครอบครัวจริงๆค่ะแล้วอีซูซุอย่างที่การบอก เครื่องของเขาเนี่ยทั้งอึดทั้งทนเราทุกคนก็รู้กันอยู่ใช่ไหมคะว่า Isuzu เนี่ยเครื่องทนขนาดไหนนะคะแล้วยิ่งตอนนี้นะคะเป็นเครื่อง Blue Power ทนมากๆเลย แล้วเดี๋ยวการจะพามาดูว่าการเข้าเบาะที่3เนี่ยเข้ายังไงง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่พับนี้เลยนะคะ มันก็จะเด้งไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เลยนี่นะคะโอ้โหง่ายมากๆ แล้วที่กว้างมากๆจริงๆ เดี๋ยวการจะลองขึ้นไปให้ดูนะคะ ว่ามันขึ้นได้ง่ายจริงๆ นี่เลยค่ะ แล้วก็เราก็ดันนะคะ นี่นั่งไปโห สามารถนั่งได้จริงๆนะคะ ไม่ได้หลอกตาเลยนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวการปิดให้ดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ ขนาดตัวเท่ากันยังนั่งได้เลย แล้วขาไม่ชนด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าขาเนี่ยโอ้โหยังเหลืออีกนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะการใส่กางเกงสีดำเนาะนี่เลยค่ะ นี่การให้ดูเลยว่ายังเหลืออีกนะคะ ไม่ได้ติดเลยนะคะ แล้วยิ่งเด็กเนี่ยโหสบายเลย ขนาดตัวการนี้ยังนั่งได้นะคะ เดี๋ยวการพาไปดูโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ว่ารถใหม่แค่ 50,000 โลเนี่ยกับโปรโมชั่นพิเศษที่การจะมอบให้เนี่ยอย่างไหนเนี่ย น่าสนใจกว่ากันนะคะ เดี๋ยวการพาไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะ การพาไปดูภายนอกและภายใน และวันนี้ภายในการรีวิวทั้งตอนหน้าตอนกลางและตอนท้ายกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นจริงๆว่า 1.9 เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ภายในกว้างนะคะ ภาษีถูกโหครบมากๆเลยค่ะ สามารถพาลูกค้าไปเที่ยวไหนมาไหนได้เลยทุกจังหวัดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่การสัญญาไว้นะคะ ว่าจะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวการบอกรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็น Isuzu MU-X 1.9 DVD นะคะ ปี 2017 แท้นะคะ แล้วสีเทานะคะ ราคาเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ลูกค้าซื้อสดเนี่ยการย้ำมาตลอดว่าร้านเราเนี่ยไม่มีแวต 7% ลูกค้าเนี่ยกำเงินมาแค่ 859 หรือ 859,000 บาทเท่านั้น ไม่มีแวต 7% แล้วทางเราโอนให้ฟรีพร้อมของแถมจัดเต็มเลยค่ะ แล้วส่วน ลูกค้าจัดไฟแนนซ์คันนี้เนี่ยการบอกได้คำเดียวเลยว่าฟรีดาวน์เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าของการนะคะฟรีดาวน์แล้วผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดสูงสุดได้ 7 ปีเลยนะแล้วดอกเบี้ยเนี่ยพิเศษจริงๆค่ะ แต่ก่อนใครบอกโหดอกเบี้ยรถมือสองแพงมากๆนะคะสำหรับตอนนี้เต็นท์ไลออนคาร์สามารถทำดอกเบี้ยถูกได้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ เพียง 2.79% เท่านั้นโหถูกมากๆเลยแล้วก็เหมาะกับรถสภาพสวยๆ แบบนี้จริงๆค่ะ แล้วลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อการนะคะ ทางโทรศัพท์ทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Line ทุกช่องทางเลยนะคะ การยินดีบริการนะคะ ทุกช่องทางจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะออกรถกับทางเรา การก็ย้ำมาตลอดว่าเชื้อโควิดลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทางเรามีการฉีดฆ่าเชื้อนะคะ ล้างขัดสีเคลือบสีทำความสะอาดรถให้ใหม่อยู่เสมอนะคะ ออกไปเนี่ย สภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกริ้วรอยน้อยมากๆ สภาพป้ายแดงจริงอยากให้ลูกค้าทุกคนนะ ที่กำลังหารุ่น 1.9 เนี่ยมาดูคันนี้ก่อนจะรู้เลยว่าการไม่ได้โม้จริงๆ เพราะว่าสภาพสวยมากๆนะคะ อย่างที่การเน้นย้ำมาตลอดว่าร้านเราเนี่ยเน้นรถที่ ไมล์น้อยสภาพสวยนะคะ ลูกค้าเข้ามาไม่เคยผิดหวังนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้การจะมีคันไหนมาเสนอลูกค้านะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ เพราะการจะบอก ไว้เสมอว่ารถร้านไลออนคาร์นะคะ คุณภาพดีและสภาพสวยจริงๆนะคะ วันนี้การลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ